ประยุทธ์ ร้องเพลงคนดีไม่มีวันตาย โชว์ชาวสมุย ถาม ผมเป็นคนน่ารักไหม พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ร้องเพลงคนดีไม่มีวันตาย ขณะอยู่บนเวที ระหว่างการลงพื้นที่ อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี เมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน นอกจากนี้ยังมีการรายงานว่าพลเอกประยุทธ์ถามประชาชนที่มาร่วมฟังตนว่าผมเป็นคนน่ารักไหมอีกด้วย ไม่ใช่แค่นั้น ประชาชนยังกล่าวให้กำลังใจนายกรัฐมนตรี และขอให้ดำรงตำแหน่งไปนานๆ ซึ่งพลเอกประยุทธ์กล่าวตอบเป็นภาษาอังกฤษว่า Yes sir หรือได้ครับท่านอีกด้วยพลเอกประยุทธ์ยังกล่าวถึงมาตรการฟื้นฟูเศรษฐกิจ โดยเฉพาะภาคการท่องเที่ยวที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของรัฐบาล ว่าขั้นแรกจะเปิดให้นักท่องเที่ยวจากกลุ่มประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และจีนที่มีความเสี่ยงแพร่เชื้อต่ำเข้ามา จากนั้นจะขยายไปเรื่อยๆ ตามสถานการณ์แต่ละประเทศ ส่วนการเดินทางลงพื้นที่ครั้งนี้ พลเอกประยุทธ์โดยสารรถตู้ ทะเบียน หกกไก่ลอลิง เจ็ดสี่เก้าสอง กรุงเทพมหานคร
อย่าอย่าจ๊ะ ใช่ไหมผมเป็นคนน่ารักไปเนี่ย ไม่รู้แต่เรา รู้ว่าเรานั้น
รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร
เพื่อใคร ร้องดิ
ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร
จะเป็นเช่น
ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำ
ที่เราได้ทำ
ปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย